สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ได้พาพี่น้องมาเบิ่งของฝาก ของฝากหลานชาย แม่เพิ่นฝากมาจากกรุงเทพ บ่ฮู้ว่าสิได้หยังพี่น้อง มื้อนี้กระสอบ สอบบ่ได้เทิงเลย เบิ่งมาเบิ่งนำได้นี่ เพิ่นก็อยากฮู้ว่ามีหยังของตอน น่ะ น่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ มานั่งลง มานั่ง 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 เอามานั่ง มานั่ง มานั่ง นั่งลง นั่งลง อ่ะ นั่ง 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 อ่ะ นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง อ่ะ นั่งลง เออ นั่งลง อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง มานี่ เบิ่ง เบิ่ง พี้ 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 เอาเบิ่ง เบิ่งนำกัน นี่ไง
ปาด
ค่อยพัก
นี่ เพิ่น ว้า ท่านพี่น้อง แม่ฝากมาให้หลานเราทุกคน แม่อยู่กรุงเทพ ฝากมาให้พุ้นนะ
เบิ่งพี่น้อง
เบิ่ง หน้าตา
โอ้ย โอ้ย แต่พอจังเบิดเงิน
เป็นแป้งนัวพร้อมทุกคน เอามาฝากป้า ขอบใจเด้อ ซื้อแป้งนัวฝากป้าทุกคน ซื้อมาฝากป้า
โอ้โห
เราได้ชุดใหม่ อ่ะ ลองชุด เปลี่ยนชุด
เบิด
เด้อนะ
เบิดพี่น้อง
พี่น้อง
นี่นะ
ของกรุงเทพ
กับได้
พี่น้อง หลานก็จะดีใจทุกคน
นี่ใช่ไหม พร้อม
ได้เงินมาให้พร้อม 500 ทุกคน
อันนี้รายชื่อ
ไปของกินพร้อมพุ้นนะทุกคน สิลองชุดใหม่แล้วดีใจบ่พัด ขอบใจแน่ ขอบใจแม่แพรเฮ็ดแนวใด หันหน่อย
มาเถอะนะ
คำนะ
เสียบักใหญ่
คำนะ ใหญ่ ใหญ่และเผื่อไว้ เผื่อพอดใหญ่ในอนาคตเด้
กินตัวใดก่อน
ทุกคน ดีใจได้เสื้อ
กินตัวนี้
ดีใจได้เสื้อ
ให้เลย
อ่ะพี่น้อง
นั่งลง
ได้เสื้อ
นั่งลง นั่งลง ขอ ขอ นั่งลง ขอ ขอ
โอ้
เฮ็ดจังได๋
เบิ่งแน่น่ะ
ขอดีๆ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย ขอก่อน
ขอ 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 ขอปลาก่อน ขอปลาก่อน สวัสดีครับ อ่ะ ขอ
ขอนำไอพอดตี ของไอพอดนะ ขอนำพอดตี
ขอไอพอดตี
ขอนำพอดเร็ว
อ่ะ นั่งลง ขอไอพอด ขอไอพอด
<laughs> ขอบใจแม่แพรแລ້ວ ขอบใจ ขอบใจเด้อ
แม่เขาไว้
<laughs> ขอบใจเด้อ <laughs> ยืดเบิ่งดูชุดน่ะ ใส่โซ่งนำ ใส่โซ่งนำ ใส่โซ่งนำ
ใหญ่เว้ย
ใส่ ใส่ เอาเพื่อใหญ่เด้ จักหน่อยพอดก็ใหญ่แหละ จักหน่อยพอดก็ใหญ่ขึ้นเด้
ใหญ่แฮง
ทุกคน ปาโธ่
ซื้อมาใหญ่โพด
ซื้อมาใหญ่โพดเถอะ พอดีงามละล่ะ จักหน่อยพอดก็ใหญ่ขึ้น เอาเสื้อนอกออกดู เอาเสื้อทางนอกออก เออ เอาออก ป้า อย่างหล่อ ออกเลย เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น ว่าเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่ เออ ไว้ ไว้ ป้าจะได้ฮูป หล่อแฮงทุกคน แล้ว แล้ว นี่เด้อ ขอบใจผู้อยู่กรุงเทพเนาะ ฝากของมาให้เต็มเลยทุกคน บ่จักมาม่า บ่จักแป้งนัว พุ้นนะ กินพอด กิน กินบัดนี้ เออ ดีใจแฮง เออ ทุกคน เพิ่นดีใจ
นั่งลง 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 นั่ง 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 นั่ง